ลอากาศตรีอมรชมเชยเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภยัยไซเบอร์แห่งชาติได้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภยัยทางไฟเบอร์ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์โอภาษการกวินพงษ์ประหลัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อรวมกันพัฒนาการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงการพัฒนาด้านเทคโนโลยีระบบข้อมูลและทักษะเฉพาะด้านของบุคลากรสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนำไปสู่ระบบสุขภาพดิจิทัลที่เอื้อประโยชน์ทั้งต่อประชาชนผู้รับบริการและบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานทางด้านสาธารณาสุขที่มีข้อมูลสำคัญของประชาชนดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตั้งให้เกิด Sectoral Search ด้านสาธารณาสุขขึ้นมาเพื่อให้เกิดการประสานงานระหว่างไทเ e ร r ์ h และเฮลเ e ร์ตเพื่อประสานการเฝ้าระวังป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ต่างๆครับคือในตั้งแต่เราเริ่มเอาคอมพิวเตอร์มาใช้งาน ซึ่งในส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความจําเป็นเพื่อเราต้องการจะบริการประชาชนที่ได้ั่วถึงแล้วก็มีเรื่องของการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในช่วงที่เอาคอมพิวเตอร์มาใช้งานก็ต้องมีภยัยคุกคามเข้ามานะอย่างเช่นเดิมในอดีตก็จะเป็นเรื่องของพวกม a l แว r e พวกไวรัสนะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องมีการเชื่อมต่อกันให้ทั่วถึง เรื่องมีเรื่องของอไซเบอร์เรื่องของอินเทอร์เนต็ตเข้ามาเนี่ยมันเกยิ่งทําให้โอกาสในการที่จะโดนโจมตีใูกคุกคามเนี่ยทั้งในประเทศเราเองแล้วก็ในต่างประเทศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับด้านสาธารณสุขก็มีมาแล้วก็มีผลกระทบที่ค่อนข้างจะ,ะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีพวกคนส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับตัวระบบพวกนี้นี่ถ้าเป็นสาธารณสุขก็คือเกือบทุกคนในประเทศ นในทุกประเทศกันทั้งในส่วนของทางสหรัฐเดยอรมันแล้วก็ที่สิงคโปร์เนี่ยทางเราก็ไม่ต่างกันนะครับในการที่จะมีเรื่องของปัญหาภาคุกค,คามประเภทนี้เกิดขึ้นมาครับใน,ในส่วนจากเริ่มต้นเลยนี้ก็คือตัวพรบรไซเบอร์เนี่ยนะครับก็เล็งเห็นว่าเรื่องการบริการสําคัญที่รัฐต้องให้กับประชาชนหรือที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานสําคัญทางสารสนเทศเนะครับ เราจะมองแค่เรื่องของพรบรคอมคือใครมาแฮกแล้วก็จับคนผิดอย่างเดียวไม่พอครับหน่วยงานรัฐเองต้องให้ความสําคัญว่าจะต้องยกระดับในเรื่องของการรักษาความมงงั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยซึ่งระบบทางสาธารณสุขเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับตามที่ระบ,บุไว้ในตัวพรบเพื่อให้สอดรับกับความสําคัญของมันแล้วก็ภยัยคุกคามาที่เข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับและจากตรงนี้ตั้งแต่ปี62มาเราก็ทํางานร่วมกับทางกระทรวงมาโดยตลอด นะครับโดยความร่วมมือจากทั้งส่วนของกระทรวงดีด้วยทางกองทุนดิจิตอลด้วยนะครับในการที่จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของการบริหารการและการเนินงานนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีการยกระดับอีกความสามารถมีการตั้งในส่วนของเทลแคร์เซิร์ดนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือและก็อบรมบุคลากรน,นะครับจึงได้เริ่มมาตั้งแต่จริงๆแล้วปี64นะครับในการเนนการตรงนี้ แล้ววันนี้ก็คือ,อเป็นความร่วมมือกันให่แน่นแฟนมากขึ้นนะครับสำหรับความร่วมมือของเราที่จะดำเนินการร่วมกันในด้านนี้ต่อไปการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเราเป็นระบบที่มีความเป็นเอกภา,ภาพค่อนข้างมากนะครับหน่วยงานต่างๆของเราเนี่ยมีความเชื่อมโยงตั้งแต่อสอมอซึ่งมีหนึ่งล้านกว่าคนจะมีโรงพยาบาลส่งเสริมสวขภาพ์ตำบลหรือว่าที่เดิมเรียกสันนิษฐาน,นประมาณหมื่นแห่งเราก็มีโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยกับโรงพยาบาลส่วนโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ย เพราะเห็นว่าระบบสาธารณสุขเราเนี่ยครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศแล้วก็ระบบการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับชีวิตและก็สุขภาพของประชาชนคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็โลกยุคหน้าเนี่ยจะเป็นโลกของยุคดิจิตอลประโยชน์ของการใช้ปรับระบบสาธารณสุขเราเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยจะมีประโยชน์แล้วก็คุณค่ามาหาศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลของพี่น้องประชาชนจะทําให้คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างแม่นยําและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ังไงก็ตามครับการที่เราปรับระบบของสาธารณสุขเข้าสู่โลกยุคดิจิตอลเนี่ยก็สอดคล้องกับระบบสาธารณสุขของทั่วโลกแล้วก็สิ่งที่เราต้องคํานึงถึงนอกจากประโยชน์แล้วก็คือเรื่องของความปลอดภัยอ่านที่ทราบนะครับว่าในโลกยุคดิจิตอลหรือไซเบอร์เนี่ยนอกจากประโยชน์แล้วก็ยังมีภัยคุกคามจากผู้ไม่หวังดีซึ่งเราห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเหมือนกันทั่วโลกเพราะฉะนั้นถ้าระบบสาธารณสุขเราได้มีความปลอดภัยมีระบบที่สามารถเฝ้าระวัง จแล้วก็รับมือแล้วก็ตอบโต้ได้อย่างทันทุกทีก็ทาให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มาใช้ในสนับสนุนการใช้ดิจิทัลเข้าสู่ระบบการแพทย์สสรักษาสุขก็ทําให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เราสามารถจะต่อยอดเรื่องนี้เนี่ยไปพัฒนาใช้ในเรื่องของเศรษฐ,ฐกิจเรื่องของความมั่นคงได้อีกหลายเรื่องจึงมีความสําคัญมากที่ผ่านมาทางกระทรวงสาธารณสุขได้รับความร่วมมือและข้อความกรุณาจากทางสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยเฉพาะท่านเลขาธิการนะครับท่านอาจารย์พลอากาศปรีอมร o r ถุนเจี่ยได้สนับสนุนการทํางานของเรามาตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทุกระดับนะครับผู้บริหารจะถึงผู้ปฏิบัติงานการให้ความสนับสนุนในเรื่องของการสร้างระบบการให้การสนับสนุนในเรื่องของการสร้างระบบการเฝ้าระวังรวมทั้งการทํางานเป็นเครือข่ายก็จะทําให้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเราสามารถพัฒนาไปได้ในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรายังมีกระทรวงในเรื่องของความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจมหาวิทยาลัยแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนต่างๆซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะเชื่อมโยงกับทุกหน่วยงานมาเป็นระบบเดียวกันก็จะทำให้ประเทศไทยเราสามารถพัฒนาเรื่องของการแพทย์สาธาสุขเข้าสู่โลกยุคดิจิทัลได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยครับ ในส่วนของมาตรการในการป้องกันนะครับก็เป็นการดำเนินการที่เราต้องดำเนินการต่อเนื่องคืออันที่1ต้องดูก่อนว่าระบบไหนของกระทรวงสาธารณสุขที่มีความสําคัญยิ่งยวดนะครับหรือพูดง่ายคืออะไรที่มีผลกระทบกับชีวิตพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้คือส่วนที่เราจะต้องบริหารจัดการนะครับให้มีความมั่นคงปลอดภัยมีการหนหารจัดการความเสี่ยงที่ดีกําหนดมาตรการในเรื่องของการเฝ้าระวังเพราะแต่ละระบบเนี่ยมีลักษณะในการออกแบบและการใช้งานไม่เหมือนกัน นะครับแล้วในส่วนของการมือการตรงนั้นนะครับเราก็ต้องพัฒนาผู้คนพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือให้มีความพร้อมหรืออย่างเช่นตัวซอฟต์แวร์ที่ออกมาเนี่ยเราก็ต้องดูแลให้เกิดความปลอดภัยตั้งแต่ต้นนะครับแล้วนอกจากนั้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปก็ต้องมีการเฝ้าระวังด้วยครับว่ามีเหตุการณ์ภัยคุกคามมีความพยายามจัดแฮกเกอร์นะครับที่จะเข้ามาสู่ระบบหรือไม่นะครับแล้วถ้าเกิดรู้แล้วเนี่ยก็ต้องมีแผนในการรับมือ ซึ่งในส่วนนี้จากที่เราได้ทํางานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กฐานทัษาษพยาบาลต่างๆมาเนี่ยทุกที่มีแผนรับมือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับอยู่แล้วนะครับแต่เรามาเพิ่มเติมในเรื่องของภัยที่จะมาจากลุกทางไซเบอร์นะครับที่จะทาใหา้ทางหน่วยงานที่บริการต่างๆเนี่ยได้มีความพร้อมให้มากขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องประเด็นในเรื่องของการรักษา ข้อมูลส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนเพราะว่าประวัติในเรื่องการรักษาพยาบาลาการแพ้ยาหรือโรคร้ายบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่าจะมีผลกระทบกับคนไข้หรือพี่น้องประชาชนได้มากนะครับซึ่งในส่วนประเด็นพวกนี้ครับก็จะถูกเอามาคำนึงถึงทั้งในส่วนของระบบที่ได้ดําเนินการไปอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาเราก็ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงดูแลในเรื่องของระบบของหมอพร้อม ซึ่งก็มีส่วนอย่างมากนะครับที่ทําให้ประเทศชาติเราพ้นวิกฤตจากเรื่องของโควิดได้นะครับรวมไปถึงเรื่องการพัฒนานาคตต่อไปเพราะว่าในเรื่องของการใช้งานระบบต่างๆพวกนี้ครับถ้าเราจะมัวห่วงในเรื่องของไฟเบอร์จนไม่พัฒนาเนี่ยมันจะยิ่งเสียเปรียบเสียโอกาส เพราะการที่เราจะพัฒนาระบบด้านการสาธารณสุขให้มีฐานข้อมูลที่ดีมีคุณภาพเพียงพอแล้วไปใช้ประกอบกันกับเรื่องของ AI Artificial Intelligence การเชื่อมต่อกับ 5G เพื่อให้เกิด Telemedicine เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องก้าวไปเพื่อทำให้เรามีความพร้อมแล้วก็บริการประชาชนที่ดีขึ้น นะครับแต่จากวันนี้ที่เราได้มีการลงนาม M U กันเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปโดยการคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะระบบที่ก้าวหน้าเนี่ยจะมีคนใช้ก็ต่อเมื่อมันให้ความปลอดภัยให้ความเชื่อมั่นนะครับซึ่งตัวนี้นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทําให้เราทํางานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการที่เอาเรื่องของ IT หรือไซเบอร์มาใช้กับเรื่องของงานสารณสุข และยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าในการเอาเรื่องของความก้าวหน้ามาใช้แล้วเนี่ยต้องไม่สร้างปัญหานะแต่ก่อให้เกิดกระบวนการและก็การจัดการที่ดีเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไปนะครับใน,ในส่วนของโครงการนี้นะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราคุยกันจะเป็นเรื่องว่าเราจะทําประโยชน์อะไรในด้านของการสาธารณสุขนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งที่ขออนุญ,ญาตพูดถึงด้วยก็คือเครือข่ายอสมมของทางกระทรวงเนี่ยครับ เพราะปัญหาในเรื่องของภัยคุกคามดานไซเบอร์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทางสกมชปเป็นห่วงก็คือคนไทยส่วนมากยังถูกหลอกจากแกงคง call center แล้วก็พวกพูดไม่หวังดีออนไลน์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือตรงนี้ขอเรียนว่ามันต้องเป็น2ทางนะครับในการที่ระบบการสาธาสุขปลอดภัยมากขึ้น และขณะเดียวกันพี่น้องอสมซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลและเป็นเครือข่ายของทางกระทรวงเนี่ยก็จะมาช่วยเรานะรเพื่อให้สุดท้ายแล้วประเทศเรามีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นนะครับเพราะเครือข่ายอสมอเนี่ยนอกจากช่วยเราแก้ปัญหาเรื่องโควิดยกระพลวิกฤตแล้วนะครับต่อไปนะพี่น้องอสมอเนี่ยจะมาช่วยเราในการแก้ปัญหาวิสิตในเรื่องไซเบอร์ของประเทศต่ตอไปด้วยครับ